ทุกคนมื้อนี้สุกะไปหาหน่อไม้กับหมู่เนาะหมู่สองคน เดี๋ยวสุกสิพาไปเด้อทุกคนเด้อทุกคน ตอนนี้สุกก็อยู่เพื่อนสุกเนาะเบิ่งเพื่อนสุกนะก็ได้ส่ำนี้แล้วเพื่อนสุกเด้อทุกคนไปนำกันเด้อสุกสิพาไปเด้อทุกคนมาเด้อพยาไปหาหน่อไม้น้องสุกก็มาเด้อทุกคน อันนี้สุกะไปหาสาวพุทธเนาะทุกคนไปหาหน่อไม้สุกะมาหาสาวพุทธเนาะสาวพุทธหรือบ่ตอนนี้ เพราะว่าเป็นพี่น้องกันเนาะโอ้ทุกคนลาวอยู่เฮือนตอนนี้ลาวกำลังพอสาวพุทธแล้วทุกคนสบายดีโอ้สบายดีคือคอยแท้นี่ทุกคนสาวพุทธงามเลยเบิ้งสาวบ้านจังซี่มีแต่น่าฮักเลยทุกคนตอนนี้สุกะอยู่กับสาวพุทธแล้วทุกคนถ้าสาวพุทธแต่งหน้าก่อนจังสิออกไปหาหน้าใหม่เนาะออกใส่ออกอยู่ใส่ก็ต้องแต่งหน้าก่อนนะทุกคนเบิ่งนะก็เคยเฮ็ดเฮ็ดไร่อยู่ภูเลยทุกคนเอาเด้อทุกคนเบิ่งสาวพุทธสิกินเด้อทุกคนเอาบ่ฮาโอ้มาเนาะสาวพุทธเบิ่งเบิ่งหน่อไม้เจ้านะสวัสดีทุกคนมื้อนี้สุกะไปหาหน่อไม้กับหมู่เนาะหมู่สองคน ตอนนี้สุกะไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้นำกันเด้อทุกคน ไปหาหน่อไม้นำสุกเด้อเดี๋ยวสุกสิพาไปเด้อทุกคน ตอนนี้สุกก็อยู่เพื่อนสุกเนาะเบิ่งเพื่อนสุกนะก็ได้ส่ำนี้แล้วเพื่อนสุกเด้อทุกคนไปนำกันเด้อสุกสิพาไปเด้อทุกคนมาเด้อพยาไปหาหน่อไม้น้องสุกก็มาเด้อทุกคน อันนี้ก็มานี่สุกะไปหาสาวพุทธเนาะทุกคนไปหาหน่อไม้นำกันไปชวนสาวพุทธไปหาหน่อไม้นำกันเด้อทุกคน ไปเด้อทุกคนไปนำกันเด้อไปนำสุกนำกันเด้อตอนนี้สุกะสิพา สุกะมาหาสาวพุทธเนาะว่าสาวพุทธอยู่เฮือนหรือบ่ตอนนี้ เพราะว่าสุกะชวนลาวไปหาหน่อไม้นำกันเนาะ สาวพุทธอยู่เฮือนหรือบ่ทุกคนสุกก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าสิพ้อสาวพุทธหรือบ่ตอนนี้ เพราะว่าเป็น พี่น้องกันเนาะ ก็เลยว่า ไปชวนเดี๋ยวสุกก็สิเอิ้นชื่อลาวเนาะ ลาวอยู่เฮือนหรือบ่ตอนนี้ โอ้ทุกคนลาวอยู่เฮือนตอนนี้ ลาวกำลังแต่งหน้าอยู่ สาวพุทธอยู่เฮือนบ่ นี่เฮือนสาวพุทธทุกคนได้ซ้ำนี้ทุกคนเอ้ยบ่มีหยังหลาย นี่พอสาวพุทธแล้วทุกคน สบายดี โอ้สบายดีคือคอยแท้ นี่ทุกคน สาวพุทธงามเด้ เบิ่งทากระแปกก็ซ้ำนี้เลยทุกคน บ่มีหยังหลายเนาะ สาว บ้านจังซี่มีแต่น่าฮักเลยทุกคน ตอนนี้สุกะอยู่กับสาวพุทธแล้วทุกคน ถ้าสาวพุทธ แต่งหน้าก่อนจังสิออกไปหาหน้าใหม่เนาะ ออกใส่ออกอยู่ใส่ก็ต้องแต่งหน้าก่อนนะทุกคน เบิ่งนะ จะน่าฮักเด้อทุกคน มาลำ นี่เงินสาวพุทธเด้อทุกคน แต่จะซ้ำนี่ ก็คือกัน และเหมือนสุขคือกันเลยทุกคนบ่มีเฮือนใหญ่ๆ คนอื่นมีแต่ เฮือนเนี่ยงามๆแต่สาวพุทธก็คือสุขนั่นแหละ บ่มีเฮือน ตอนนี้สาวพุทธก็ กับสาวสุขไปหาน้ำไงน้ำไม้นำกันเด้อทุกคน เดี๋ยวสุขกสิปา เดี๋ยวสุขกสิพาไปเนาะ เฮือนสาวพุทธ มีแต่ซ้ำนี่ทุกคนเบิ่งนะ โอ้สงสารเลยทุกคน สุขกับบ่มีคือกัน เบิ่งอู้ได้ซ้ำนี่ได้เห็นสาวพุทธเด้อ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ผ้าห่มก็บ่มีผ้าห่มก็ซ้ำนี่เลยทุกคน สาวพุทธก็นอน อยู่กลงกลง อาพุทธใบตึงกลงแน่เละก็เปิดเจาะอาพุทธแน่ แน่หมูด งามในสาวพุทธแดนนี่เบิ่งนะ โอ้คือน่าฮักแท้โอ้ย ข้าวก็ได้แต่ซ้ำนี่ทุกคน เอาไว้อยู่เฮือนเลย ตอนนี้สาวพุทธกะสุกกะสิบออกแล้วเด้อทุกคน หลังจากสาวพุทธแต่งหน้าก็สิออกไปหาหน่อไม้อีกเด้อทุกคน ไปเด้อทุกคนไปนำกันเด้อ ตอนนี้สุกกะลงจากเฮือนสาวพุทธแล้วเลย คือไว้สาวพุทธไปเนาะ เวทาค่อย ปะคอยคนเดียวเลยติ นี่สาวพุทธทุกคน นี่ น่ารัก ไปเด้อใครอยากนะเห็นสาว เห็นสาวโบรไปชัวบางพอเด้อ เปิดโต๊ะเด้อ สาวบ้านขึ้นซีทุกคน มีแต่นาค่ะ ไปนำกันเด้อทุกคน ตอนนี้ก็ยังบ่ฮอดบัน หาหน่อไม้
บ้านเบืองอะบาง
เรียกให้ไปจวนนะ
เชื่อไปไปช่วง
จะไปกลัว คือว่าหาไตปลาทุกคน นี่สาวพุทธกะ สาวพุทธกะหาหน่อไม้ทุกคน สาวพุทธหาวันไหนหน่อไม้นะ บันตรึงๆ เข้าใจมาทุกคน บันตรึงๆก็คืออยู่ป่านี่แหละ ตามสาวพุทธไปและ หาหน่อไม้มือนี้ จักสิได้อยู่บ่ ซ้ำหนอ <laughs> ไปแบบนี้ สาวพุทธมีแฟนแล้วยัง ยังโสด โอ้ยังโสดเลยทุกคน สาวพุทธบอกว่ายังโสดใครมักกระจีบได้เลยทุกคน ลาวต้องการแฟน ตอนนี้ก็ฮอดบรรจุ สิหาหน่อไม้ บ่เห็นหน่อไม้บ่
มีการลงลวง
ไปใส่อีก อยู่นี่ สิได้อยู่เนาะหน่อไม้มื้อนี้ จุเลยไป อ้าวบ่ให้ค่อยเข้าไปบ่เห็นบ่สาวพุทธนี่นะหน่อไม้นะสาวพุทธเอาไหมบ่เอาค่อยเอาเด้ออุ้ยมันหบแล้วทุกคนนี่ทุกคนได้หนึ่งหน่อเสื้อผ้าแบบนี้คนเลยหน่อไม้อยู่นี่บ่หลายทุกคน ตอนนี้สุกก็แยกย้ายกับสาวพุทธเลยสาวพุทธสิได้บ่น้อหน่อไม้ได้หรือบ่นี่ทุกคนซ้ำนี่เด้สาวพุทธกับสาวสุกไปหาหน่อไม้แต่ได้แต่ซ้ำนี่ทุกคนอู้ใครก็สิมักมักเด้ออีหยังจะเว้ามีคนหาแล้วบ่แถวนี้
นี่จ้า
โอ้สาวพุทธมานเนาะได้หนึ่งหน่อคือแจ้งแท้ตาสาวพุทธนี่หน่อไม้สำนีสาวพุทธบอกว่าบ่เอาเด้อทุกคน มีแต่สาวสุกนั่นแหละเอาสำนีนี่โอ้สาวพุทธคือแจ้งแท้นะตาสาวพุทธทุกคนหน่อไม้ก็ซ้ำนี่หั่นแหละยามนี้ก็บ่มีเด้ทุกคนหน่อไม้เด้เขาเอาไปแล้วเนาะไปเบิ่งตอนนี้สาวพุทธได้แล้วเนาะหน่อไม้โอ้สาวพุทธหาหน่อไม้ก็ต้องแยกย้ายนะทุกคนนี่หน่อไม้หน่อไม้นี่โอ้ทุกคนงามเลยทุกคนเวียงานเยอะกูใจเฮ็ดจนมันตายแล้วทุกคนเอ้ย มานบ่สาวพุทธเบิ่งหน่อไม้สาวพุทธเด้อทุกคน มานบ่
มาน
อู้ทุกคนลายเนาะคือมานนี่ลีเด้สาวพุทธนี่เลยทุกคนใครเอาสาวพุทธเป็นแฟนอู้คงสิดีอะทุกคนเราต้องการแฟนเด้อตอนนี้ เบิ่งสุกกะมานทุกคน นี่ตอนนี้กะสิถามสาวพุทธเนาะสาวพุทธเมื่อแล้วบ่
ยัง
ยังบ่เมื่อยังบ่ทันลายเนาะใหม่ก็บ่เมื่อเนาะโอ้ทุกคนสาวพุทธบอกว่าถ้าบ่ได้หน่อใหม่ก็บ่ต้องเมื่อใดหาต่ออีกเลยทุกคน แต่สาวพุทธก็ได้หน่อใหม่หลายๆแต่ยังบ่ยังบ่ฮอดสิเมื่อทุกคน ยังสิหาต่ออีกให้มันลายขึ้นทุกคน